ยาน
นอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
คุณยายนา
ะคุณยายนาง
ง
เดี๋ยว อันคาซัวสินอนนำหมาคือข่อยเจ้าคือสิบ่มีหม่อง
บ่มีหม้องอ
วีเนาะ
โอ้ยมัดกันหลาย
ยู่ แม่น
ถือข้างถือแน่เนาะเก้าเจ็ดเนาะคุณแม่นางเนาะ
อืมเก้าเจ็ดน่ะเงินบ่ทันเข้าจักบาทอยู่
วิ่งวิ่งเก้าบน
อื
อืม
มัน
ม
มื้อนี้ตัวไอ้นั่นว่าเงินสิเข้าให้แม่ไอ้สิทธิ์สิทธิ์มาทายก่อนหมู่เนาะ
อันตัวคุณแม่ อืม เอฟ ซี โอนมาให้ติ เอามาแล้วบ่
บ่ยังบ่ทันมา
อืม
มันว่าบ่เกินวันที่ยี่สิบแล้วแม่ว่าซั่น
อืม
เขามีนัดมาแล้วนะ
อ
โอ
เขามีนัดมา
ืม
้
แล้วเขาส่งเขา
ถ้าทางนี้บ่มีอะนะ
หึ
ทางนี้บ่มี
บ่แล้วบ่ได้ยินทั้งมีแต่มาเอาเนาะ
ทางนี้บ่มี
อืมทางนี้บ่มีเลย มันมีอยู่กับบ่ได้รับจังซี่ล่ะคุณแม่นางก็เจ้าก็เลยโทรหาทางอื่นติ
พุ่นน่ะแม่ปล่อยไปทางสว่างทางอีหยังก็ อืมบ่อนบ่อนตู้แดอยู่แหมทางกรมพะวา
อืมเห็นอยู่
กรมพะวาก็มาแล้วอืมกรมพะวาก็มาแล้ว
เห็นอยู่
แต่ว่าเลขเออเลขเลขงวดนี้น่ะคันมาหาคันบ่มาหาแปดมาหาห้าเด้อเลข
กลับมาสิจด หาแปดบ่ถือแล้วสามเลข
อืม แล้วก็หัน
ไปมาหนูจดก่อน
นี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าห้าแปด
ถอยเข้ามาเดี๋ยวมันจะล้ม
ไหนมีตั้งหาหนึ่งมีตั้งหาแปดเลยตัวนี้
ล่าง อืม
มันขึ้นเสียงฝันดีค่ะยิ่ง
มามาทางนี้มันจะล้ม
ห้าห้า แม่ว่าคันบ่มา
หาหนึ่งก็หาแปด
ได
ตัวนี้มันสิ้มาหาห้าคันบ่มาหาห้าก็คือมาตัวนี้นี่ว่า
มาทางนี้ มันแดด
หาแปดนี่
เลข
มาทางผีลูกมันมันแดด
เอ้ย เหยียบลูกข่อยบ่เฮือลูกข่อยเหยียบ
มันแจกขนมลูกยายนาง
โอ้ <laughs> แม่นแล้วบาดนี้มาบาดรุ่นไปลาดอยู่พุ่นแล้ว
ว่าที่ไหนจ้า
ลาดอยู่หนทางพุ่น
โอ้เพราะว่ามัดหลาย
บ่หมานนี่
มันจะกินน้
โอ
มันจื่อเสียงรถได้นะ
้ สมรักแหม
โอ้ สมรักอยู่วัดพุ่นเถอะดิ
เดี๋ยว สมรักนี่ขึ้นไปอันวัดปูมื้อนั้นเนาะ
ยายมา อืม
ไปกับเซียนซอง
อืมเลี้ยวไปเลี้ยวมา
เอาหางมาตบรถเติงเติงเติงอยู่ว่าเฮาบ่ลงรถจักเทื่อมันจำรถได้สมรัก
เอารถปูน่ะ ว่าแต่ได้ยินเสียง อืม มันเอาหูแนบเพิ่นบ่
อื
ได้ยินเสียงรถมาลุกโพโวเพเวขึ้น
ม
บอกกันนี่หั่นบอกกัน
ยังว่า มันจำได้ดีสมรักมันมันบ่ได้เห็นเฮาโดนหรอก
อือ อืม บอกกันว่ามาแล้วมาแล้วก็สิว่าอั่นตัวซุมนั้นก็ลุก
ได้จ้าแม่นางอันนี้บนบ่จ้า
ล่างไอ้เออ นี่บน อันนี้ล่าง
บนเด่นเก้าตัวเดียวบ่มีร่องเลยบอกวันนี้
ใช่ล่ะ
นี่
พี่ดิ
ใช่โอ้
เด่นหนึ่งรองเก้าสนุก
โอ
อันนี้ยัง
้
อืมอันนี้รักมันซื่อๆนี่นะ
อืม
บนเด่นไปที่หนึ่งรองเก้า
อืม
จับคู่งวดนี้จักหางจ้ะแม่นาง
สี่เท่าเก่า
สี่เหมือนเดิม
อืม เข้าก็เข้าบ่เข้าก็เส้นตุบฝ้ายรถมาเข้า
เด่นหนึ่งรองเก้าเป็นยังก็มีแต่
เออ
เสียบตัวไฟเด้
เก่าเดี๋ยว
เออมีแต่เก้า
โอ้ย
ทับคาหลอกอีกแล้ว
ภาษาอย่างนอกบ้านนี่
มึงดูเด่นหนึ่งรองเก้า
เส้นตัวไฟ
พี่แหม นี่เด่นหนึ่งรองเก้านี่แหม
ภาษาเลบานอนตัว
อันนี้หลักนี่อันนี้หลักหลักมันซื่อๆ
โอ้ ยสับขาหลอกอีกแล้วแม่นาง
อืม มันมาเพียอ่ามันมาลางนี่มาหาหนึ่ง
เสียงดัง อืมมาแท้
เออมันจักมาจังไรเด็ก
อืม
เด่นหนึ่งรองเก้าแล้วอะไรต่อ
ก็ได้เป็นสับสนอยู่
จับคู่เหรอ
จับ จับคู่บนมีตัวใดแน่จ้ะแม่นาง
อืม เก้าสี่
ๆเก้าสี่เก้า
เก้าสี่
เก้าห้า
ห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
เก้าแปดโอ้ยไล่ให้ได้หน่อย
และก็เก้าแปดค่ะ
มันแย่งกันขนม
นั่นล่ะ
เก้าสี่เก้าห้า
อันนี้ตัวกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
หกสาม
กันไปที่หกสาม
กัน งวดนี้คือสิเข้าตารางบ่วันน่ะเอง
อื
เด่นห้ารองหก
ม
หกหกกับเก้าอันมันสิเป็นตัวเดียวกันเด้อันเอาหกอันนี้ไว้ซื่อเด้อหก จังมันสิมาตัวใด
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืมหกกับเก้า
ส่วนเลขล่างนี้เด่นห้ารองหกบ่จ้าแม่นาง
เก้า แม่น
โอ้
เด่นห้า
ล่างเด่นห้ารองหกเนาะ
อืม เด่นห้ารองหก ห้าห้าศูนย์
จับคู่มีห้าศูนย์
ห้าหนึ่งห้าห้า
ห้าหนึ่ง
ห้า
ห้าห้า
ห้าแปด
ห้าแปด
อืมตัวกันนี่จ้ะ
ตัวกันหนึ่งสามกับเจ็ดแปดบอก
อืม
กันไปที่
หนึ่งสามนี่ยิ่งก็บ่ออกเด้อแต่ว่า
สาม
สามเจ็ดนี่ คืออยู่อืมเจ็ดสามคืออยู่แต่
ล่างเด่นห้า
อืม
ตัวนี้
อืม
ยิ่งยังไงกับบอก
มัน อืมมันมาแห้งหมดก็เลยนี่ซื่อๆนี่ตัวนี้สิบสาม
อืม
เลขสิบสามสามสิบเอ็ดนี่โอกติปังปอนก็เกิดวันที่สิบสามเนาะ พ่อพ่อพ่อหลวงตายก็วันที่สิบสามมันก็บ่ออกตัวเลข
เลขดังเนาะแม่เนาะ
เออเลขดังเขามันบ่ออกซะดิ
อย่าว่าเด้อ
อืม
เห็นบ่ดังเก่าบางหนึ่งยังออก
โอ้ยอันนั่นน่ะเก้าน่ะเขาก็บ่ขายอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเลขกันอิหยังก็เขาเจ้า
ล่างเด่น
ฝันเห็นพระราชินีตายว่า งวดลงแล้วเนาะพระริพระราชินีตาย มันก็สิเป็นศูนย์ตัวซั่นเอาตายก็ลดแต้มหนึ่งตัวเขาก็ยิ่งล้นตัวเนาะเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
อืม
ผู้เขาผู้เขาวิจารณ์นะเนาะ
เด่นเก้า เด่นหนึ่งรองเก้าเราไม่ติดหนึ่งจักอัน
เอาก็ติดหนึ่งนี่เด้
อันนี้มันข้างล่างนี่
ข้างล่างก็เป็นหยังมันก็ขี้ขึ้นใส่กันมึงนี่นี่นะ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นซับคาหลอกคุณแม่นางมาอีกแล้วมันสิยิงใส่กันจังซี่แล้วดีว่า
หาเออหากับเก้า แมนแมน แมนยิ่งใส่กันเอา
นะ เอา
อืม
อืม
ตรวจสอบเบิ่งแน่ถูกบ่
ผู้ผู้ยานมัด ผู้ยานมัดอืมเอ้ย เอานั่นตาแล้วมาอยู่นี่แล้วบ่ยายก่อนคือได้ยินเสียงแล้วตีฆ้องตีกระรองอยู่ยามมื้อเช้า
มาอยู่แล้วค่ะ
ตาไหน
เมื่อจากมือ
ปู
ตาเอ้ยตาปูสมโพธิ
ตีข้องตีกระรองตี
อืมตีฆ้องตีกระรอง
เอาของคุณยายนางบัดนี้
แล้วก็ลุกไปป้อม
เดี๋ยวของเจอูเอาใส่ฟังมือก็ได้เนาะ
จ้ะ โอ้เบิ่งกล่องนี่เนาะ
ไหนล่ะห้าห้าห้าอะไรอีกตัวนะ
รวดเร็วทันใจ
ห้าห้าห้าแปดนั่นมีตั้งห้าแปดหาหนึ่งเนาะถือแล้วเลขกันสั่น
อืม ตัวกัน สิบสามเด้อนางตัวกัน
มันสิเป็นจั่งซี้ซะบ่
ฮะ
ห้าแปดห้าเฮ็ด
อืม
นั่น
กัน
ตรงกันเนาะ
แล้วเพิ่นว่าบ่หาบเด้ล่ะอันปู่ยศก็ว่าบ่หาบที่งวดนี้ว่าสิอืมสิเป็นเลขคู่ว่าซั่น
ทั้งหาหนึ่งทั้งหาแปดเที่ยงเมื่อคืน บ่
โอ้มันสิเบิ้ล
เออ
แม่นางแม่นางคิดว่าน่าจะเป็นหาแปดแม่นบ่จ้ะ
ห้าแปดแม่แม่มักห้าแปด
โอ้วงกลมเลยบ่
คันบ่มาห้าแปดก็คือมาห้าห้ามีสองตัวเท่านี้
วงกลมเลยบ่แม่
ซุมนี้ตัดคันสิตัดออกเอาอันใหม่ใส่ก็คือสิโพดเนาะมันมีแค่สี่ตัว มันเอาเลขหลักนะนางบ่พูดถึงมันเอาเลขหลักหลักห้าหลักเก้าจังซี้นะที่ที่เราจับติดนะ
จ้า
อยู่อยู่ในล็อกก็มีแม่นบ่แม่บัดนี้เลขออกวันใดจ้ะ
เอาก็เบิ่ง วันพฤหัสเอา
วันพฤหัสเนาะ
เจ้าบ่เขียนบ่ว่าเต็ง
เขียนอยู่
วันพฤหัสเท่านี้นี่เลขนะเบิ่งนี่หกสามอืมนี่ห้าห้านี่ห้าแปดนะนี่เห็นบ่
แปดสองก็มี
วันพฤหัสเพิ่นคือว่าเป็นใดก่อเลขหนึ่งมันตายคือว่าซั่น
จักแล้ว
คือว่าบ่หันใจ
หนึ่งห้า
อืม
โอ้วันนี้มันเป็นออกอยู่แม่ว่ามันชนกันทั้งหนึ่งหาทั้งหาหนึ่ง
แม่เออเออหั่นล่ะมันชนกันว่าหันมันก็ชนกันนี่ล่ะเก้าสี่เทิงล่างเทิงบนแม่นบ่
อืม มันบ่เออนั่น สิแม่นซั่น
คันมันมาตัวนั้นน่ะบ่ป้อนจักสามหมื่นบุโพดเข้าคักซะ
เออ เนาะ
เออเก้าเก้าอันเจ็ดน่ะบาดนี้เฮาว่าเก้าสี่น่ะมันสิมาแม่นบ่นกก็มาฮ้องฮ้องฮ้องแปดสี่สี่เก้าอยู่อื้อมึงระวังนะว่าซั่นยางสติ๊ก
นกก็ได้
อืม
มาห้องย่ำอีกบ่แม่
อืมมาเอาฮ้องย้ำอันยามมื้อเช้าสิไปอันเพิ่นสิมาวัดน่ะแม่ก็ไปบ่มันก็ไปนำแม่
จ้า
อืม
มันก็มาบอกว่าสองแปดสี่สี่สี่เก้าสองแปดสี่สี่สี่เก้าอันปู่วานเอายางสติ๊กมาดูว่าซั่นสิพาลาบนกว่าซั่นมิดอ้อยจ้อยซะไป
ตัวเก่าบ่แม่
ตัวเก่าอันนกกางเขนน้อยๆที่มันป้อนอยู่นำนี่น่ะนะ
อืม
นกกางเขนน้อยแต่ที่งามแต่ที่มันเฮ็ดน่ะคือคือจังอันอันไก่ย่วงแม่นาง
จ้ะ
ปีกมันเฮ็ดแผ่แว่ออกแต่แล้วมันก็
เอ้ามันเป็นหยังค่อยขีดแต่
ย่าก็สิ
ป้อน
กลางออก
กลางเจ
อยู่นำกล้วยน่ะอือ
แต่เดียว
วันนี้มี
แล้วไป
มีไผมาหาไปงวดนี้
มาแล้วมาสองสามเจ้าแล้ว
ป๊าด
พวกผู้
แสดงว่าเรา
คนดังตัวนี้
อืม
ช้า
จักหน่อยก็สิ
พวกนั่นน่ะพวกอยู่อันหยังก่อแม่ว่าน่ะอยู่ทางนี้น่ะทางสารคามทางอันกลุ่มว่านี่นะเขาเจ้ามา
จอด เออ จ้าจักหน่อยก็หม้องจอดรถก็บ่มีคืองวดนั้นตัวนี้
เอาก็จังว่าน่ะคันทั้งงวดนั้นแม่ก็ได้เงินหลายเดะจังว่าแม่แม่มาเปิดวัดช่วงหลังเงินบ่เข้าเป็นหนี้เขาอยู่ห้าหมื่นอยู่นี่น่ะ
เบิดแล้วขนม
หมดแล้ว
ย่าแล้วไปย่าเอาจ้องนั่น
อืม อืมอืมเบิ่งหน้าดูจักหน้าบ้านใดคันตื้อวือปาน หน้าตื้อวืออยู่
หยาบ้านทอน
อืม อ่า
จ้า
พังๆไว้ก่อน
จ้า เอาไปให้เอฟ
ช่วงกลางโค้ง
ซี จ้าแนมๆเบิ่งก่อนว่าสั่นคุณยายนางว่าเนาะสำหรับเลขบนนะคะ เด่นไปที่หนึ่งรองเก้านะคะ จับคู่มาให้ก็มีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด กันไปที่หกสามค่ะ ส่วนเลขล่างนี่เด่นไปที่ห้ารองหกนะคะ
หือ
จับคู่มาให้นี่มีห้าศูนย์
อ้าวแล้วทำไมเขียนเลขเก้า
ห้าหนึ่ง
อืม
ห้าห้า ห้าแปด กันไปที่หนึ่งสามแล้วก็เจ็ดสามค่ะ งวดนี้คุณยายนางมีแอบแยบๆว่า น่าจะเข้าลางนะคะ เพราะว่าคุณยายนางมักลางแห้งกว่าบนในงวดนี้ว่าซั่นเด้เอา
อืม มักแรง มักแรงติล่าง
จ้าจากใดก็ลองพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ เอาไปถ้าผู้ใดมาก็ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งนะคะหาฝันดีนะคะ
อา
เดี๋ยวจังใดก็มาตามคุณยายนางเรื่อยๆนะคะหามีอ่าความเคลื่อนไหวเนาะหรือว่ามีโตดีโตเด็ดมาฝากอีกนะคะ
อืม
หรือว่านกตัวนั้นสิมาฮ้องบอกอีกบ่ในงวดนี้นะคะก็ต้องติดตามนะ
ฮ้องบ่ออกน่ะติสองปีแล้วเนาะ เอ้า
แต่ว่าปกติ คุณยายนางนี่ คันเลขชุดแรกนี่เข้าโลดเดะ แต่ว่าเอาถิ้มหมด
อืม
ถ้าไปเอาต่อไป
มันหันคืองวดแรกของคุณยายนางนี่เริ่มปี
แม่นจ้างวดเดียวแต่ว่ามีมาย้ำซื่อๆว่า
เออ ค่ะ
แตกเลย
ค่ะ
จ้าแม่น
อืม
ปีใหม่เริ่มปีใหม่
อืออันเริ่มปีใหม่แล้ว ช่วงที่ คืนหลังไปหั้นน่ะ หลังที่ หลังที่มันเข้ามานะ มันเฟแหมเลข
ค่ะ
มันเป็นจั่งใดบุ ใจบ่จดบ่จ่อใจเป็นจั่งใดบุ
ก็จั่งซั้นตั่ว
เออ บัดนี้
ซุมที่ถูกเราตัดออกโลด
อืม โต
เอาแต่ซุมบ่ถูกไว้แม่นบ่
แม่น
อืม
บัดนี้ โอ๊ย คันกูบ่เฮ็ดอีหลีมันก็สิบ่ได้ตั่วนี่เงินว่าซั้น ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดอือเออ
ตัดสินใจเอาอีหลีแล้ว
เออ เอาอีหลีแล้วล่ะบาด
ค่ะ
อืม
นี้นะ
ค่ะ
มันก็เข้ามาสองงวดเต็มเต็มแม่นบ่ ทั้งล่างทั้งบน
อืม ตอนนี้ เอ่อ ตั้งแต่ท้ายปีมานี่บ่
อืม แต่ท้ายปีมา
อ๋อ สองงวด
มันก็เข้าจั่งซี้ทุก ทุก ทุกช่วงของปีนะ
จ้ะ
ยาวดิบัดนี้ยาว
อืมยาวเดะบัดนี้
จ้ะยาวยาว
ยาวไปเลยเดะบัดนี้
จ้ะ
ก็ได้เงินช่วงนี้ล่ะเฮ็ดกินเฮ็ดทานน่ะนาง
จ้ะ
แม่น่ะ แต่ว่าเขาเจ้าว่าเพิ่น เอิ่น ปู่ว่าสิขึ้นศาลาการประเรียนเดือนเมษานี่
ฮ้วย
อืม
แต่ว่ามันก็เห็นแกอันนั้นมาแม่นบ่
อืม อืม เพิ่นมาเฮ็ด ว่าสิให้พ่อตู้ปั่นมาเฮ็ด โอ๊ย เลาก็บ่ว่าง ตาปั่นเลาบ่มา เลาก็เลยเอา อั่น อั่น ตาแสงกับปู่วันเฮ็ด เฮ็ดนำกันล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยซั้น ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเปิดบัญชีรวมตั่ว
ค่ะ
ปรึกษากันอยู่มื้อเช้า
อืมค่ะ
อั่น เพราะว่าเงินมันเข้าหลายทางพู้น เงินเข้าหลาย เขาอยากได้บัญชีรวม เพราะว่าพวกเขาเจ้าสิมาสร้าง เขาบ่ไว้ใจทายกทายิกาทางนั้น เขาเจ้าสิเอาเข้าบัญชีปู่อย่างเดียว
จ้า
เห็นบ่ อั่น ช่วงนั้นตา ตาแหล่เลามาถมที่น่ะนาง ตาแดมาถมที่เดะนั่นน่ะบ่แม่นเงินปู่เดะปู่บ่เห็นเงินจักบาทเดะนั่น เขายิงใส่กับเจ้าของแม แมคโครเลยนะ มาถมที่น่ะ เพราะว่าปีนี้เพิ่นก็สิไปอีก เพิ่นว่าสิมาขึ้นศาลาไว้ว่าซั้นปีนี้นะ เว้ากันช่วยช่วยกันเราก็ได้
จ้า
ไปทางใดก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็ดีเนาะ
เอาเอานำคุณย่านางนี่ล่ะเพราะว่าปีนี้บอกว่าสิเอาแท้แล้วดิ
เอาแท้บัดนี้
อืม
ตลอดทั้งปี
บ่รอแลแล้ว
แม่น
ที่บานนี่บ่รอดและแล้วว่าซั่น
แม่น
จ้า
<laughs> งานนี้แตกอีกเนาะ
เออ จั่งว่าแม่ว่าเดี๋ยวงวดนี้น่ะนะ
เอา
คันมันมีแต่เก้าแหม มันคือจั่งบ่เจ็ดยัง
จ้า
บนเดะ แม่คิดว่าสิยังเจ็ด มันคือบ่มีซั้นเดะในล็อกน่ะมันบ่มีเลยเดะนี่
บ่มีเราก็เอาตามเราเฮ็ดได้เนาะ
อืม เอาตามสูตรเฮาแหละ
อืม แล้ว
ตามสูตร
เนาะแม่
จั่งว่าแม่คิดว่าบนนี่สิบ่เข้างวดนี้
เรานี่ล่ะ แน่
แน่
อย่าวาจั่งซั้นเถาะ
สิเข้าล่างนี่แหม
โอ้
สิเข้าเทิงบนเทิงล่างโลด
แต่ยังว่าเพิ่นมักอ่า
อืม
ส่วนโตนะคะเพิ่นมักกลางแห้งอะนะ
นี่สองตัวนี้สองตัวนี้
ค่ะ
คันตัวนี้บ่มาคือตัวนี้มาเท่านั้น
ส่วนตัวส่วน
จ้า
อืม
ตัว
ชอบส่วนตัวเนาะ
คือเว้าจั่งซั้น เอาจั่งซี้ซะเปยังซั้น บนเราบ่ต้องเว้าเลยถึงเลย
ว่า
เอาข้างล่างอย่างเดียว <chuckles>
ก็ ก็แล้วแต่แหล้ว ก็แล้ว
เอาเ
จ้ะ
แต่แหล้ว
อาไว้คือเก่าค่ะมีคนมักเนาะ
อืม
นะ
จ้ะ
จ้าอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอรบกวนคุณยายนางเทอนี้จ้าเดี๋ยวสิอ่างวดหน้าเนาะ
จ้ะ ๆ อืม
ใกล้ๆมื้อหรือว่ามีความเคลื่อนไหวจั่งใดค่อยสิมาตามใหม่นะคะ
เออกลางโค้งกลางโค้งจ้ะ จ้ะ โอเค
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณยายนางค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ <chuckles>
จ้า
เงินในกองทองไหลมาทุกหน้าเด้อ ให้ได้สร้างได้แปลงนำกัน
จ้า
<chuckles>